ไหนของหนู เดี๋ยวไปกับร้านก่อนน้องแม่เฝ้า
ต้นพระป่า ต้นพระป่านะคะ สวัสดีค่ะมาทำบุญที่วัดไทยไอซ์แลนด์นะคะ
พากันลุกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ย
คน
มันไม่ไหวนะนี่ขา โอ้ยแกก็ยืนตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
สาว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 งามงามๆทั้งนั้นเลย สาวสงกรานต์
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ย่างดูไว้พระอาจารย์นี่สิ เสียพระอาจารย์
นี่นี่ดาดานะมาทำบุญนะคะ ดูคุณนายร้านสักรีด โชว์ตัวหน่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยสวัสดีค่ะ
อย่ามาอย่ามาโฆษณาคุณนายตำน้ำพริกขายนะไม่ดี ค่ะเดี๋ยวไปซักผ้านะคะว่างๆค่ะ
ว่างๆไว้ซักผ้านะคะ เดี๋ยวจะเอาผ้าไป
คุณนายขายกับข้าว ขายแค่หมูขายแค่หมู
ตอนนี้ทำพิธีส่งน้ำพระนะคะ
ไปใกล้กัน
พี่เขากำลังสนุกกับการรำรำสงกรานต์
เอาอยู่ในบ่อเด็กยัง
พี่หน่อยกล้องแกอะไร เราเรากล้องช่องน้อย เราช่องน้อย เอ๊แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว คนสวยคนสวยคนงาม ต้นพระป่านะคะวันนี้ทำบุญสงกรานต์ มีต้นพระป่าด้วยค่ะทำบุญสงกรานต์นะคะ
นึกว่าติดครบแล้วนะเนี่ย ออกมามั่งก็ได้สงสัยมันนั่ง
เราไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ไม่ใช่ให้คนไป
ยังยัง เอา ตกลงเนี่ย อะไรเนี่ย
อนุโมทนา สาธุค่ะ
เขากำลังทำพิธีรดสรงน้ำพระนะคะ ที่วัดไทยไอซ์แลนด์ค่ะ
แดงตรงนี้ไหม
คนไทยที่อยู่ไอซ์แลนด์นะคะ เชิญชวนมาทำบุญด้วยนะคะ
ไม่เกิดใครอยากได้ก็ได้
อันนี้ที่ไอซ์แลนด์ก็เปิดแล้วนะคะเขาไม่ปิด
จะไม้ผาดอะไร
แมทแล้วนะคะ ปลอดภัยปลอดภัย
กระเป๋าเงินล้าน
นะกับผู้ใดพ่อกับพ่อ เอาข้าวหาอยู่ตัวที่ กระเป๋าใส่แล้ว
ถ่ายสวยๆนะ ไม่สวย
อาติม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูถ่ายวิดีโอ